จังสี่ลูก
จ๋า
ลองสารพันอวยพรให้ผัวเมียนี่ล่ะ
อวยพร
เออ
อวยพรวันเกิดนี่บ่แม่
จ้า
ว้าย
เดี๋ยว
ก่อนสำคัญแล้วบัดนี้อีแม่ไปเอาเค้ก
เค้ก
เอา แม่เค้กคือเป็นจังซี่ล่ะเนาะบัดนี้
เดี๋ยว แม่เจ้าภาพเดี๋ยว มันเค้กหรือมันผ้าเว้น
เค้ก เอาลองอวยพรผัวแม่ลูก
อวยพรเลยเนาะแม่เนาะ
ทำนองสารพันนะลูกนะ
จ้า
กูบ่ทันตาย
พนมมือเด้อพี่น้องพนมมือน้ำกันเอาบัตรต่อพนมมือเด้อ ขออัญเชิญดวงวิญญาณ คุณยา
สอยพี่น้องฟัง
เฮ้ย บักว่าบังเอ้ยสอยใส่ดวงวิญญาณ
ท่าน
สอยบ่ได้
ลำบากยากเย็นเป็นชนะ ผู้ อยู่หลังยังเป็นห่วงและอาลัย มาเด้อมา ท่านจากไปใจหงุดหงิดคิดอาวรณ์ Happy birthday to you. Happy birthday to you.
มันเข้ากันได้ยังไงวะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
อ้าวฮันนี่พ่อเอ้ยพ่อแม่เอ้ยแม่คือมันเป็นอันจังสีจังสีละชาโลสู่ฟังอันนั้นเด้อละบานนั้นเด้ออันนั้นเด้อละบานนั้นเด้อพ่อเอ้ยพ่อแม่เอ้ยแม่คือมันเป็นดอกจังสีคือมันเป็นดอกจังสันพ่อเอ้ยพ่อแม่เอ้ยแม่อันนั้นเด้อละบานนั้นเด้อ